ตัวนี้ก็จะเป็นปืนนี่หลินนะครับผมก็เป็นปืนโฟมนะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดจะยิงกระสุนโฟมตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งตื่นแตกตูมนะครับ ก็จะเป็นแม็กของมันนะครับ ตอนนี้นี่หลินของผมเนี่ย เพิ่มหลายๆอย่างเข้ามาอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็น ทรี ดี Print แล้วก็ตรงนี้ที่ทำให้ อุปกรณ์ดูเหมือนปืนมากขึ้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะจบแล้วล่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่จบแล้ว แล้วก็ที่มันว้าวที่สุดก็คือตอนนี้ ผมได้ดึงตัวนี้ออกแล้ว เพราะว่า มันปิดไม่ค่อยได้ไม่มีที่ล็อก แต่ว่า เอ่อตอนนี้เราสามารถกดตัวนี้ได้แล้ว ครับผม ก็คือไฟจะเข้าตอนนี้นะครับผม แล้วก็ ยิงได้ปกตินะครับผม ครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปสาธิตกันอีกในวิดีโอ